ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีกันเลย
ท่านผู้ช
ะ
ทีเดียว
มค่ะ
พี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนะคะ
ค่ะ
แขกรับเชิญในแจ๋ววันวานของเรานะคะ
นะคะ นี่เราเรียกสวัสดีเพื่อที่จะคุยกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณนุ้ยเขารีบค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรู้สึกว่ามันห่างไปนิดนึง
น้องหมวยคะ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆดูทันเหรอคะ
ไม่เชื่อแล้วค่ะ
ป.5 ป .5
อ๋อป .5
ป.5 ตอนที่พี่ปูออกเทป
แก่แดดทีเดียวสมัย
ตอนป .5 ตอนนั้นที่พวกก็อายุประมาณ28แล้วนะ
อุ้ย
ตอนที่เชิญพี่มาไอ้แจ๋วแจ๋วนะ
แต่พี่ แจ๋วมาก
เพื่อนพี่บอกว่าหลอกรายการเขาทำไมบอกเขาไปสิ50
ค่ะ
30ยังแจ๋วนี่มันเกิน20แล้วนะ
ไม่ รายการเรา30อัพขึ้นพี่เพราะว่า
อ๋อ 30 up ไป
อ่า
พิธีกรนี่ก็
ถึงไม่มีจำกัดเลยใช่ไหมฮะ
เฉียด40แล้วพี่ก็กะจะจัด
คนเดียว
ดูไม่เหมือน
ไปถึง
มีคนเดียวที่เฉียด40นะ
เอ้า
ค่ะเอาคน
คะมีคนเดียวค่ะ
หมวย
เดียวเท่านั้นเองใช่ไหม
คนเดียวใช่ค่ะ
เอ้ย
ฮะอ๋อดูไม่ออกเลยนะเนี่ย
เอ้า ใช่ไหมพี่ปูแหมพี่ปูก็ยังสวยอยู่
ใช่ค่ะ ชมกัน
โอ้
เลย
ไปชมกันมาพอแล้ว
พอละเดี๋ยวถามถึงอัลบั้มพี่ปุ๊เลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ย้อนกลับไปอัลบั้มแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังมาก
ไหนๆก็ไหนๆละ
ไหนแล้วค่ะ
ก็คืออัลบั้มเอสโพดำ
ใช่ค่ะหนึ่งเดียว
ค่ะ
ใช่ไหม
คนนี้ใช่
หนึ่งเดียวคนนี้โอ้ดัง
จ้ะ
อืม
มากเลยนะคะ
ค่ะนานมากเลยถ้า
2528
นับจากอาหาร23 ปีแล้ว
อ
อืม
ใช่ป่ะ
ืม
เออ
เกือบเท่าอายุบางคน
สองใช่ใช่
ตอนนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดพูดถึงตอนนี้สาววัย30อัพขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีใครไม่รู้จักหนึ่งเดียวคนนี้ของพี่ปูเนี่ยถือว่าเชยมาก
ค่ะ
นะ
อืม
คือ
อยู่หลังเขาประมาณนั้น
ช่างภาพช่อง 3มาเล่าให้ดิฉันฟังเมื่อวานนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
ขอพ่อไปดูคอนเสิร์ตพี่ปุ๊พ่อไม่ให้ไปนั่งร้องไห้ดิฉันฟังแล้วดิฉันโป๊ะเลยเพราะเหมือนกันเลยคือตอนนั้นเด็กสมัยนั้น
ค่ะ
นี่คือภาพตอนนั้นเลยใช่ไหมคะที่ออ่
ใช
ใช่ค่ะตอนนั้นที่ออกคอนเสิร์ตใช่ช่อง
กคอนเสิร์ต
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
โอ้โห
อืม
นี่ลีลาดูลีลาพี่ปุ๊ซะก่อน
จริงๆก่อนที่จะมาหนึ่งเดียวคนนี้เนี่ยพี่ปุ๊ก็เริ่มเข้าวงการมาแล้วจริงๆอยู่มีอยู่วงดนตรีก่อนหน้านี้เล่นดนตรีด้วยนี่พี่
อ๋อเล่นดนตรีก่อนใช่
ค่ะ
ก่อนที่พี่จะมาออกเทปเนี่ยพี่ก็ มีวงดนตรีกับพี่ชายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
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 แล้วก็เล่นตามโรงแรมตอนนั้น
อืม
ก่อนที่จะเรียนจบด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พอเพลินมีพี่สาวซึ่งเป็นดีไซเนอร์
ค่ะ
นะฮะเขาก็เดินแบบด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้เขาก็มองไปมองมาก็เออเอาน้องสาวมาเดินแบบ
น้องสาวไปเดินแบบ
ทั้งนั้นที่พี่
ค่ะ
ปุ๊เดินแบบด้วย
เนี่ยนะหนูคิดดูสิคะพี่เนี่ยนะ
ค่ะนะ พี่เดินแบบถ่ายแบบก่อนที่จะ
พี่คะแหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
มาออกเทปชุดแรก
พี่คะหนูเชื่อค่ะ
แล้วก็เลยได้เป็นงานประจำเพราะว่าพี่ไข่บุติก ก็เลยเรียกพี่สาวก็เรียกน้องสาวด้วยพี่ก็เลยได้ขึ้น
อืม
พี่คะ
ทะเบียนว่าเป็นนางแบบด้วย
เป็นนางแบบ
หนูเชื่อค่ะเพราะพี่ทำได้ค่ะดูท่า
ดูลีลา
ทำได้ไหม
สิคะ
ดู
ลีลาการเป็น
ดูสิ
ลีลา
นางแบบของพี่
ใครจะไป
ได้เลย
ค่ะ
คือตอนนั้น
คิดไปฝันค่ะ
เป็นนางแบบก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
และเสร็จแล้วก็เล่นดนตรีบ้าง
ค่ะ
แล้วทำไมถึงได้มาออกหนึ่งเดียวคนนี้
ครับที่มาออกหนึ่งเดียวคนนี้เพราะว่าพี่มีโอกาสช่วงนั้นเนี่ยคือได้ไปร้องเพลงในทีวีบ้างใน
ค่ะ
ค่ะ
รายการพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็พี่ปุ๊กจิตนาถวัชรเสถียรเนี่ยซึ่งเป็นคนแต่งหนึ่งเดียวคนนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็แบบเหมือนชอบน้ำเสียงว่าผู้หญิงคนนี้แปลกดี
อืม อืม
<laughs> แปลกดีพี่ว่าแปลกอะไร
เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเขาอยากจะเหมือนว่าแต่งเพลงให้เราร้องออกเทปอะไรเงี้ยก็เลยมา
อืมอืม
ค่ะ
ติดต่อ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดหนึ่งเดียวคนนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ดังมากตอนนั้นเนี่ยต้องเป็นแบบกระแส fever มาก
ตอน
ใช่
บางคนเนี่ย
แรกก็พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะดังเพราะว่าพี่ร้องเองพี่ก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันแปลก
ค่ะ
อ้าวไม่
อ๋อ
ๆเพราะว่า
อ่าฮะ
แต่มันออกแนวร็อกๆใช
มันแหวกแนวอะ
ค่ะ
มัน่แหวก จากเพลงที่เขามีใน
อืม
แต่มีหลายคนบอกว่าอัลบั้มนี้คือตัวตนของพี่ปุ๊เลยนะ
ตลาด อ๋อใช่เลยใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะแบบ
เลยเอาพี่ปุ๊กจิกหน้ามาคุยประมาณทั้งวันเลยทั้งคืน
ค่ะ
คุยเพื่อจะแบบค้นหา
อ๋อ
ศึกษาอืม
ดึงมาให้ได้
อัญชลีอะไร
อืม
เป็นยังไง
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแกก็ไปแต่ง10เพลงรวดเลย
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
โอ้โห
อืม
ค่ะ
โอ้โห
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่หนึ่งเดียวคนนี้เพลงทุกเพลงในชุดนี้
ทุกเพลง
ค่ะ
ดังหมดเลยฉันเหงาดังมาก
อืม
ค่ะ
นะคะ
ฝ่ายเดียวฝ่ายเดียว
โอ้โห
ฝ่ายเดียวอ๋อใช่มีคนชอบเพลงฝ่ายเดียว
ใจ แอบชอบเขาเพียงฝ่ายเดียว
หนูชอบมากเพราะว่าตอนนั้นหนูก็แอบชอบเขามีคนแอบชอบอยู่
นี่ ใช้เพลงพี่ปุ๊นี่แหละใช่
<laughs>
ถูกต้อง
ไหม
เออ
เหรอแล้วก็มาจีบเขาก็ร้อง
อืม นี่
ก็ฝ่ายเดียวจนแห้วไปแบบ
ฝ่ายเดียว
ห้ามเลยเหรอคะตายน่าสงสารมาก
แห้วไปอะนะคะพี่
ค่ะ
นะคะ
ก็
แต่ว่ามันจะมีแบบเพลงหวานคือล็อกๆก็มีแล้วก็หวานหวานแบบเหมือนอกหักอกหักก็มีนี่คือแบบ
ใช่ ผสมกัน
ผสมกัน จากตัวพี่ปุ๊เลย
ใช่เป็นตัวคงอย่างนั้นนะคะคืออย่างเช่นอยู่ไปวันๆ
ค่ะ
เออ
ลักษณะก็เหมือนว่าตอนนั้นเราเป็นเหมือนโอเคมันอาจจะเลยวัยรุ่นแต่มันก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบยังค้นอะไรไม่พบ
เออก็น่ารัก
อ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแต่งเพลงอยู่ไปวันๆ
ืม
อืม
คือ
อืม
อนาคตไม่อยากรู้อยู่ไปวัน
ไม่อยากรู้อยู่โอ้
อืมตัวจริงค่ะ
ๆได้หมดค่ะ <laughs> จำ
สุดยอดค่ะ
นะ
ได้
ค่ะ
นางแบบก็เป็นละออกอัลบั้มชุดแรกก็เป็นละ
ค่ะ ค่ะ
อีกบทบาทหนึ่งเป็นนางเอกภาพยนตร์นะคะ
นางเอก
ใช่
นี
อืม
พี่แล้ว
่
มาด้วยกัน
ดังมาก
ด้วยรักคือรัก
ค่ะ
ด้วยรักคือรักนะคะ
ค่ะอุ๊ย ในนี้
ค่ะ
มีภาพด้วยนะคะกับพี่เบิร์ดเนี่
คือ
อุ้ย
ย
จำ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อะไรกันเนี่ยเมื่อกี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อืม อุ๊ยอุ๊ย โอ
อ๋อ
นี่คือ
อะไร
จากด้วยรัก
้
อ่ะ
ภาพนี้ขายได้ตลอด
คือรัก
ขออนุญาตพี่เบิร์ดยังเนี่ย
โอ้โห
พี่
นี่คือ
จะบอกว่า
เบิร์ดสะดุ้งเลยนะเนี่ย
จากภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จากภาพยนตร์ด้วยเรื่องด้วยรักคือ
โอ้
ใช่ค่ะได้รักคือรัก
รักเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะใช่
เชื่อไหมคะว่าตอนนั้นที่ไปดูในโรงภาพยนตร์ออกมาทุกคนเช็ดน้ำตาทุกคน
อืม
ร้องไห้กันแบบว่าโอ้แล้วตอนนั้นดังมากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะแล้วตอนนั้นพี่เบิร์ดยังไม่ได้ออกอัลบั้ม
ยังเลยค่ะหลังจากนั้นไม่อีกไม่นานหรอกสักปีกว่าเขาก็ออกแล้วก็ดัง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แบบดัง
ค่ะ
อืม
มากๆเลย
ตอนนั้นเป็นภาพยนตร์ของใครนะคะ
ท่านทิพยฉัตรค่ะ
ท่านทิพยฉัตรใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงได้เลือกพี่ปุ๊มาแสดงเธอเคยถามท่านไหมคะว่าทำไม
อ๋อเคยถามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ท่านก็เล่าให้ฟังคร่าวๆเหมือนกับว่าลูกสาวเนี่ยก็คือฟังเพลงพี่แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ชอบก็เลยบอกว่า
อ๋
อ๋อ
พ่อ
อ
ต้องรู้จักผู้
ขอนางเอกคนนี้
โอ้พ่อไม่ใช่อะ <laughs> พ่อต้องฟังเพลงผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เอาเทปเนี่ยมาให้ท่านแล้วก็
ค่ะ
อืม
ท่านก็ขับรถไปพัทยาอะไรสักอย่างแล้วท่านก็เลย
โอ้
อืม
มีเวลาที่จะฟังท่านก็เลยลองฟังดูท่าน
ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ฟังแล้วท่านก็นึกท่านก็แบบท่านก็เกิดจินตนาการมั้งคะ
อืม
ค่ะ
เหมือนท่านมีพล็อตเรื่องอยู่แล้ว
อืม
นะคะท่านก็เลยคิดว่าน่าจะเข้ากันได้แล้วท่านก็เป็นคนที่ท่านชอบเพลงชอบหนังที่เป็นเกี่ยวกับความรักใช่ไหม
ค่
ค่ะ
ใช่ใช่
คะ
ะโอ้
นั่นแหละท่านก็เลยผสมผสานกับบทเพลงก็เลยเอาเพลงทั้ง10เพลงเข้าไปในนั้นด้วย
โอ้โ
ค่ะ
นะคะแล้วท่าน
เออ
ห
ก็ค่ะ
โอ้ย
ประสบความสำเร็จ
ดี
แล้วท่านก็
มาก
มากแล้วบทดีด้วย
เลือกพี่เบิร์ดมาเป็นพระเอกอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
อืม
เปิดเรารู้จักกันแล้วก็คุ้นเคยกันเพราะเราเล่นบทบาท
ใช่ค่ะ แต่
อืม
มันก็เลยเป็นตลกมันก็สนุกนะคะมันก็
กำลังจะถามอยู่เลยว่า
ขำ
เขินไหมคะ
เรื่องแรกของพี่ปุ๊ทำไมพี่ปุ๊เล่นธรรมชาติเล่นธรรมชาติเพราะว่าสนิทกับพี่เบิร์ดด้วยใช่ไหม
ๆเขินกันนะ ค่ะ
อืม
คะ
ใช่ค่ะเราก็เล่นกันตลอดเลยค่ะ
อืมอืม
อ๋อแต่ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีบทก็ดี
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพลงก็เพราะภาพก็สวย
แล้วชอบไหมคะเป็นนางเอกภาพยนตร์เนี่ย
ค่ะ ชอบสิ
เออ
ที่เกิดมาหนูคิดดูสิฮะดีๆเป็นนางแบบ
เป็นนางแบบเป็นนัก
เออนะ
แล้วเป็นนางเอกอย่างเงี้ย
ร้องเป็นนางเอกภาพยนตร์ค่ะอ่ะ
ใครจะไปคิด
แต่ถ้า
ยัง
สมัยนี้ก็กว่าจะเป็นได้ก็ลำบากแทบตายอยู่ดีพี่
เปรียบเทียบกันล่ะคะ ถูกต้อง
อืม
ก็แบบได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยตลก
แล้วถ้าเปรียบเทียบ
อืม
ไหมล่ะ
กันล่ะคะพี่
ค่ะ
อืม
ปุ๊คะชอบอันไหนมากกว่ากันนะร้องเพลง
ว่า ชอบอันไหน
ร้อง
นางแบบ
อ๋อ
เพลงนางแบบ
หรือว่านางเอก
อืม
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์
นี่ก็ยังชอบนางเอก
เออ
แต่ก็คงไม่ได้เลยเนี่ยนะคงได้เรื่องเดียวเนี่ยแหละ
เออ ตอนนี้อาจจะมีคนติดต่อให้พี่ปุ๊เป็นนางเอกได้นะคะ
ก็
ดูจากรายการนี้แล้วนี่นะคะ
นี่
นางเอกเรื่องอะไรดี ช่วยคิดได้ด้วยแล้วกันคิดยากมากนะฮะ
คุณผู้ชมคือเราสามคนเนี่ยตกลงลงมติกันว่าพี่ปุ๊เนี่ยหน้าใสกว่าพวกเราอีกนะ
หน้าใสกว่าจริงๆนะคะ
อ๋อเพียงอย่า
หน้าใสกว่า
เราแพ้
close up
พวกเราอีกนะ
เลย
มากแล้วก็แล้วกันนะฮะดูไกลๆนี่พอได้
นี่ พี่ปูนี่แบบ
ฮะ
ลงแป้งนิดเดียวนะคะแป้งฝุ่นนิดเดียวแล้วก็ใส่
ได้เลย
อืม
เลย
บอกความลับเลย
นะคะ
เอา
เอา
ยัง
ค่ะ
ไม่หมดอยากถามต่อว่าคือจากนางเอกภาพยนตร์แล้วความดังเนี่ยของพี่ปูยังไม่หมดถ้า
ค่ะ
ใช่
เกิดว่าตอนนั้นเนี่ยใครติดตามภาพยนตร์โฆษณาเนี่ย
อ่า
อ๋อ
จะต้องจำได้ดังมากๆ
ค่ะ
ค่ะพี่ก็คงคิดว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสไปทำผลงานบางอย่างในอดีตซึ่ง
นะคะ
ค่ะ
คนยังระลึกถึง
อืม อืม
นะเพราะอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีคนได้ไปทำอย่างนั้นนะ
อืมนี่เลย
ค่ะ
คะ
พี่ปุ๊ค่ะหนูว่าอันเนี้ยไม่ใช่รูปพี่ปุ๊หรอก
ค่ะ
ทำไมอ่ะอันนี้เหรอทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่ค่อยเหมือนพี่ปุ๊
อ๋อเมื่อสมัยก่อนทรงนี้เลยอ่ะ
คือมัน
อ้าวเหรอคะ
อ๋อเป็น
อ๋อคือ
ผมสั้นๆแล้วก็
โฆษณาน้ำอัดลม
อ๋อ
ใช
และได้
ใช่
่
ร่วมงานกับทีน่าเทอร์เนอ
ทีน่าเทอร์เนอร์ค่ะ
ทีน่าเทอร์เนอร์
ร์ด้วยนี่ไงเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่แบบโหฮือฮา
โอ้ใช่ พี่ยังประหลาดใจก็อยู่เลยที่ออกรายการที่เขาออกรายการแกรมมี่อะไรที่ร้องเพลงอ่ะอายุจะ70แล้วแกยังเต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
ใช
สุดเดช
พี่
่
เลยนะ
ปูคะพวกเราก็แปลกใจเหมือนกันค่ะ
ใช่
ไม่
พี่
แล้วเจอพี่ปูเนี่ย 50
ปูก็ 50กว่าแล้วแบบยังเป๊ะอยู่เลยค่ะพี่ปูคะ
เรียกมาชมให้เขินเลย
ค่ะ พอหลังจากนั้นช่วงหนึ่งเนี่ยพี่ปุ๊ก็จะหายไปคือหลังจากหนึ่งเดียว
อืม
ค่ะ
คนนี้ก็จะมีอัลบั้มตามมาอีกสักสอง
แค่นั้นเองค่ะ 2-3
หรือสามอัลบั้ม
ค่ะ
อัลบั้มนั่นเอง
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งพี่ปุ๊ก็หายไป
หายไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วกลับมาเมื่อปี 40 เป็นอะไรที่เปรี้ยงปร้างขึ้นมาอีกครั้งในชุด
ค่ะ
อืม
Crossroad
เพลง
ค่ะ
เป็นเพลงที่เพราะมาก
เพราะ
ใช่ค่ะ
มีเธอหลายๆเพลง
อบอุ่น
แล้วอบอุ่นทุกคนชอบมากๆเลยนะคะทำไมในช่วงนั้นพี่ปุ๊หายไปไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนั้นเผอิญที่จริงแล้วก่อนที่จะดูเหมือนหายไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
พี่ก็กำลังจะทำอัลบั้มเหมือนกันแต่
อืม
ช่วงที่ทำนะพี่จำได้ว่าความรู้สึกเนี่ยมันไม่มีความสุขเลยอ่ะ มันรู้สึกว่าเพราะว่าผลงานก่อนหน้านั้นอ่ะไม่ค่อยดีแล้วเราไม่รู้สึกเราไม่ตั้งใจ
อ๋อ ค่ะ อืม
คือมันรู้สึกไม่มีแนวแล้วไม่รู้จะทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญเราก็คือมันก็มีชื่อเสียงแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อาชีพมันก็คือต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันก็เลยเหมือนกับว่าทำไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
แล้วเปิดช่วงนั้นทำไปก็นึกว่าทำแล้วต้องเจ๊งแน่เลย
อืมอือฮึอือฮึ
ในใจนะว่ามันคงไม่ดีแน่ๆเลยเพราะว่าการร้องของเรามันก็มันไม่มีแบบเหมือนจุดยืนเหมือนเมื่อสมัยก่อนที่เราร้องด้วยความสุขใช่ไหมเราแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกสนุกกับมันใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ใช่
นี่ทำเพราะความจำเป็นแล้วล่ะ
มันมีเรื่องการตลาดอะไรเข้ามา
ค่ะ
มีอะไรเข้า
เกี่ยวข้อง
มันหลายๆอย่างแล้ว
มาแล้ว
ธุรกิจ
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีทีมที่
อืม
แข็งแรงหรือเข้มแข็งที่ดูแล
อืม
ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบแบบโดดเดี่ยวไง
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
เราไม่ชอบสังกัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกอย่างเราต้องคิดเองหรือทำอะไรเอง
อือฮึ
อืม
ฉะนั้นพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันยาก
ค่ะ
แล้วทำไงที่จะหาทางออกทำไงไ
อืม อืม
อืม
ม่อยากทำนะแต่ก็ต้องทำอย่างเงี้ยแล้วเผอิญช่วงนั้นพี่ได้มาได้ยินข่าว
อืมอืมอือฮึ
ค่ะ
เรื่องคือเพื่อนมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เรื่องความเชื่อของเขาก็คือ
อืม
ค่ะ
เป็นคริสเตียนว่างี้เถอะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แล้วดูเขามีความสุข
ค่ะ
ค่ะ
ดูเขามีเป้าหมายชีวิตดูเขามีโอกาสใหม่ๆดูเขา
อือฮึ
ค่ะ
มีความหวัง
อืมๆ
มีความหวัง
อะไรเงี้ย นะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคนเป็นคริสเตียนทำไมรู้สึกเขามีสิ่งเหล่านี้ด้วยกัน
อ
ค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่าหรือว่าอาจจะเป็นจริงนะพี่ก็เลย
า ค่ะ
อืม
ลองฟังดูแล้วพี่รู้สึกว่าลองดูกันแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
ขออภัยค่ะก่อนหน้านั้นพี่ปูนี่นับถือ
นะฮะ พุทธนะก็เป็นพุทธค่ะ
พุทธศาสนาพุทธเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ แล้วพอพี่ได้ยินพี่รู้สึกว่าตื่นเต้นมันมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอในโลกนี้มีอย่างนี้จริงเหรอมันแสดงว่าเราก็ยังมีความหวังอะสิแสดงว่าถ้าเรา
ค่ะอืมๆ อืม ค่ะ
ถ้าเราลองทิ้งชีวิตอันนี้ดูลองทิ้งชีวิตที่เรากำลังทำอยู่ที่เราไม่ชอบแล้วเนี่ยเราลองเริ่มต้นชีวิตใหม่ดูซิว่าพระเจ้าทำได้ไหมเ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อืม
พื่อจะพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่า
อืม อือฮึ
พี่ก็เลยลงทุนชีวิตลองดูเลย
ลองดู
อยากพิสูจน์อยากพิสูจน์
อือฮึ
นี่ก็18 ปีแล้วนะพิสูจน์ตั้งแต่
ค่ะ
อืม
วันนั้นจนวันนี้พี่ก็ได้พบความจริงว่าจริงด้วย
เออ
อืมก็มีความสุขจริง
ที่หนูบอกว่าใสหรือมีความสุขพี่ว่าอาจจะเนื่องจากเราดำเนินชีวิตที่มีความเชื่อใหม่
ค่ะ
และทำให้พี่รู้สึกมีความหวังอ่ะ
ๆอืม
อืม
มันเหมือนว่าเราเดินตามใครเราก็จะคล้ายคนนั้นคืออาจจะ
อืม
พระเจ้าพี่มีชีวิตชีวาพี่ก็มี
อืม
ค่ะ
ชีวิตชีวาแล้วไม่เครียดมากไง
อืมอืมอือฮึ
ใช่ใช่
นะแล้วเรารู้สึกว่าพระเจ้าองค์นี้มีฤทธิ์เดชที่ว่าถ้าเราเป็นอะไรไปพระเจ้าก็อยู่กับเราเสมอ
อืม
อืมอืม
ช่วยเหลือเสมออย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยเราก็ไม่ต้องวิตกว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
มากใช่ไหมมันก็
ค่ะ
นี่ก็
เลยมีความสุขเลย
อืม
ส่วนหนึ่งทำให้
ประมาณนี้
อืม
จิตใจพี่ปุ๊มีความสุขแล้วก็
ใช่
ค่ะ
บ่งบอกออกมาทางสีหน้าแววตา
อืม สีหน้าแววตา
พี่ปูกลับมาครั้งนี้คือมีความสุขจริงๆนะคะจาก
ด้วย นะ
อืมสดใส
ที่เราได้เห็นกันนะคะสดใส
ก็เลยเป็นเหตุทำให้พี่ช่วงนั้นหายไปอยู่ก็
หายไป
ค่ะ
ไปศึกษาพระคัมภีร์ไปโบสถ์ไป
แต่เป็นช่วงที่มีความสุขหายไปแต่มีความสุข
แล้วก็ไปร้องเพลงของ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทางโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทางโบสถ์ด้วยนะคะ
แล้วก็ไปเปิดร้านอาหารที่มีอาหาร
ร้านอาหารด้วย
ค่ะ
อร่อยๆนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย
บรรยากาศดีด้วย
บรรยากาศดี
ค่ะ
เนอะที่เราเคยไปมาแล้วใช
ด้วยพวกเราเคยไปทานแล้ว แล้วถ้าเกิดใค่รไปทานนี่นะคะพี่ปุ๊อยู่ร้านตลอดเลย
ค่ะ
ใช
อยู่
ก็จะค่ะ
่
รับรองลูกค้านี่นะคะและนี่คือเป็นเมนู
หนึ่งอาหารจานเด็ด
เป็น
เมนูเด็ด
กะหรี่ปั๊บของปุ๊
ค่ะ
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 นี
พี่ก็ทำให้ได้เก๋ๆพับเดอะปุ๊ค่ะก็ทำยังไงนะคะคือจะ
นี่คือบ่รรยากาศที่ร้านอ๋อ
คือเหมาะมาก
อยู่ชั้นโอ้ย
ค่ะ
เราจะมีสุนัขเยอะเลยค่ะ
อา ค่ะ
ใช่ค่ะคือร้านชมสวน
อยู่ที่ไหนคะพี่
คือไปนั่งทานแล้วได้ชมสวนจริงๆนะ
ที่สุขุมวิทเนี่ยซอย 16
ค่ะ
ใช่
ซอย 16
ค่ะซอย 16ค่ะ
หา
หาไม่
คือเข้าไป
ง่าย
ยาก
ประมาณสักเกือบกิโลหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
นะเป็นซอยทะลุไปมาที่ก็ง่ายด้วย
ค่ะเปิดทุกวันไหมคะพี่ปุ๊คะ
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะวันอาทิตย์
จันทร์ถึงเสาร์
อาหาร
หยุดค่ะ
อา
อร่อยมากต้องบอก
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่ 10:30 ถึงบ่าย 3:30
ค่
10:30 ถึง
มื้อเดียว
ะ
บ่ายสามครึ่ง
ค่ะมื้อ
นี่
มื้อเดียว
เดียวค่ะ
ค่ะนี่ค่ะนะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศ
ไปที่ทางเข้าไปในร้านนะคะอยู่ชั้น 2
คะก็เป็นบรรยากาศสบายๆเหมือนบ้านนะพี่นะ
แล้ว
พี่
ค่ะ
ก็เจอพี่ปุ๊แน่นอน
แม่พี่ปอพี่ปลายพี่ปุ๊ก็
พับเดี๋ยวปุ๊
พี่ปุ๊ชวนหมวยไปแล้วนะ
เออ
อา
แต่หมวยจะไปหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็เดี๋ยวใครเป็นแฟนพี่ปุ๊ก็ไปได้แต่ว่าพูดถึงล่าสุดพี่ปุ๊กำลังจะออกอัลบั้ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ออกอัลบั้มหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไหนนะ
ไม่ใช่
อัลบั้มล่าสุดฮิต50เหรอ
อัลบั้ม อ๋อ 50
ถ้าอัลบั้มข้างหน้าก็ 60
อ๋อ
มีไหมคะ
สำเนียง
จะได้ฟังเพลงไหม
50
อา
คะจะออก
50
อันนี้พี่ก็บอกไม่ได้เลยอ่ะเพราะทุก
อัลบั้มไหม หรอ
อืม
ครั้งใครมาถามพี่ก็จะบอกไม่เอาแล้วเข็ดแบบ
คิดถึงอ่ะ
ค่ะ
จริงเหรอ
คือมัน
อืม
ทุกคนรออยากให้พี่
เหนื่อยไง
อืม
ปุ๊ออกอัลบั้ม
นะฮะเพราะพี่ยังติด หนี้คุณบอยอยู่เลยหนี้นี่ไม่ใช่หนี้เลยหนี้คอนเสิร์ต
ค่ะ อ๋อ
ออกอัลบั้มแล้วมันก็ต้องมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
พี่ติดเขาไว้อ่ะ2
โอ
ยังติดอยู่ใช่ไหม้คะ
ปีแล้วค่ะ แล้วพี่จะไม่กล้าออกอัลบั้มใหม่มันแนะนำ
พี่บอยคะ ออก
หนู
ออก
อัลบั้มแต่ง
ก็รอ
อัลบั้มเต็ม
เพลงให้พี่ปูหน่อยนะ
หนูก็รอว่าจะมีอัลบั้ม
อย่างเงี้ยนะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ